Yeah 迷え決め消して Go to the sky 自分を信じて数えきれないほど流
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผม ElfDevilJR นะครับ วันนี้ก็จะมาตีบวกสกิล ก็น้องๆอยากรู้ว่าตีบวกสกิลแม่งตียังไง ซึ่งก็ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะติด เพิ่งไปได้สกิลบวกเก้ามา นี่ไปได้สกิลบวกเก้ามานะครับ ก็จะมาตีบวกสิบ ตีบวกสิบเลยวันเนี้ย ไม่ตีด้วยบวกจงบวกเจ็ด ตีแม่งบวกสิบเลย ชิวๆไป นี่ครับ ลืมใช้สูตรตัวเองเว้ย ออกเข้าใหม่ทีนึง เออ เป็นสูตร เป็นสูตร ทำทำอะไรมันต้องใช้สูตร มันติดขึ้นมานี่กูว่าทำกันทั้งเซิร์ฟเลยเนี่ย <laughs> มันเป็นแบบสูตรลับ สูตรลับของครอบครัว เราก็เดินเข้าไปฮะ กดไป กดอัปเกรดสกิล กดที่ทีมก่อนเลย เอาบวกเจ็ดเลย แล้วไงก็ไม่คงไม่ผนึกขายอ่ะ ดูฮะ สูตรผมแม่งไม่เหมือนชาวบ้านครับ มีคนสอนมาอีกทีนึงฮะ มีคนสอนมาอีกทีนึง ก็รอมันฮะ รอมันจับแว่นฮะ รอมันจับแว่น รอมันจับแว่น ปั๊บ กดอัปเกรดรอไปก่อน จับแว่นไหม จับแว่นยัง จับแว่น กดอัปเกรดเลยครับ เป็นไง เป็นไง ไอสัตว์ล้มเหลว เออ ไปแล้วหนึ่งสกิล ไม่เป็นไรฮะ เรายังเหลืออยู่ เรายังเหลือสกิลอื่นๆ เออ อ่า เออ ยังเหลือ อย่าเพิ่ง รอมันจับแว่นอีกทีนึง เฮ้ย บอกแล้วมันโคตรไม่มั่นใจเลยว่ามันจะติด ถ้าบวกเก้าพอมั่นใจอยู่ แต่บวกสิบนี่แม่งโคตรหินสำหรับผมเลยนะ เวลาที่แบบ เฮียเอ้ย ครั้งแรก ครั้ง ครั้งเดียวในชีวิตมั้งที่เคยบวกสิบติด เออ เขาเอาเก้าบวกหก เอาเก้าบวกเจ็ด อื้อหือ หน้าสั่นอีกหนึ่งสกิลฮะ อื้อหือ งานงอกหมดแล้ว หัว หัว หัวเริ่มซาฮะ จับแว่นแล้ว จับแว่นแล้วอัปเกรดมา ชื่อขึ้น ชื่อ ชื่อ โอ้ย สัตว์เลย สามอันไปหมดเลย อย่างที่เห็นฮะ วิธีการอัปเกรดสกิล ถามว่าสูตรใช้ได้ไหมคือ เราอยู่ที่ดวงเราล้วนๆน่ะ จริงๆมันอยู่ที่ดวงเราแบบ ดวงแม่งต้องดีจริงอะ ผมดูสกิลก่อน มันบวกท่าไหนได้อีกวะ บวกไม่ได้แล้วอะ ท่านี้ก็ไม่อยากบวกเลย บวกแปด ก็มาแค่นี้ เออ มาแค่นี้แล้วกัน ก็วิธีบวกก็แนะนำฮะ ถ้าจะบวกขึ้นห้าเนี่ย ยังไงอะ บวกให้มันได้ห้าหกเจ็ดก่อน แล้วบวกให้มันได้เจ็ดอะ ไม่ต้องใช้หินกันแตกอะ แต่พอบวกเจ็ดขึ้นอะ ค่อยใช้หินกันแตก เออ สกิลแพงๆนะ สกิลแพงๆค่อยใช้หินกันแตก ก็แนะนำเป็นเจ็ดบวกสี่ แปดบวกห้า เก้าบวกหกครับ ก็สูตรนี้เคยใช้มา แต่ก็ไม่ได้เอามา มาคลิปให้ดูกัน เคยใช้มาแล้วมันติด มันติด จำไว้นะ เจ็ดบวกสี่ แปดบวกห้า เก้าบวกหก ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็แต่เอ้ยหัวร้อน หัวร้อนเบาๆ จบคลิปนี้อาจจะไปหาซื้อมาตีต่อ เวลาอัดคลิปแล้วแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย แม่งไม่เคยติด โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่มารับชมคลิปจนจนจบ ไปแล้วครับ ลิ้นรวยกับกู อย่างก็พม่าพูดเลยหาจริง